ความเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้ม การพลัดตกหกล้มเป็นปัญหาสำคัญของผู้ป่วยในโรงพยาบาล ซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถป้องกันได้ การพลัดตกหกล้มนั้นเกิดจากปัจจัยภายในได้แก่ สภาวะความเจ็บป่วย อายุ ยาที่ได้รับ ปัจจัยภายนอกได้แก่ สิ่งแวดล้อม เช่น ที่ต่างระดับ พื้นที่เปียกและไม่เรียบ มีสิ่งกีดขวาง ทำให้ผู้ป่วยได้รับความบาดเจ็บ ซึ่งส่งผลให้ร่างกายมีการบาดเจ็บตั้งแต่บาดเจ็บเล็กน้อย เช่น เนื้อเยื่อฉีกขาด จนถึงการบาดเจ็บรุนแรง กระดูกหัก บาดเจ็บที่ศีรษะ และเสียชีวิตได้ ส่งผลให้การเคลื่อนไหวลดลง ถูกจำกัดกิจกรรม สูญเสียความสามารถในการช่วยเหลือตนเอง รู้สึกขาดความเชื่อมั่นในตนเอง และขาดความมั่นใจในการปฏิบัติกิจกรรม จากบทบาทหน้าที่ที่เคยทำได้ลดลง ทำให้เกิดภาวะเครียด ซึมเศร้า กังวล และยังส่งผลให้ระยะเวลานอนในโรงพยาบาลนานขึ้น กลับบ้านช้าลง ส่งผลต่อค่าใช้จ่าย แนวทางการป้องกันการพลัดตกหกล้มสำหรับผู้ป่วยในหอผู้ป่วยพิเศษ ควรมีญาติเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ปล่อยผู้ป่วยไว้ลำพัง หากมีความจำเป็น กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง ยกไม้กั้นเตียงขึ้นทุกครั้งเมื่อผู้ป่วยอยู่บนเตียง ในผู้ป่วยหลังผ่าตัดควรทำกิจกรรมอยู่บนเตียง หรือเมื่อแพทย์และพยาบาลประเมินว่าสามารถลุกทำกิจกรรมได้ ปรับเตียงให้อยู่ระดับต่ำสุดก่อนจะลงจากเตียงทุกครั้ง โดยเท้าของผู้ป่วยจะต้องถึงพื้นก่อนจะลุกยืนเสมอ ก่อนจะลุกเดินควรค่อยๆเปลี่ยนท่าและยืนให้มั่นคงก่อน เพื่อป้องกันอาการเวียนศีรษะ ซึ่งอาจจะทำให้หกล้มได้ กรณีที่มีเครื่องให้สารน้ำควรค่อยๆเดินและจับเสาน้ำเกลือให้มั่นคง ระมัดระวังการลื่น ในกรณีที่ผู้ป่วยมีปัญหาในการทรงตัว นำออดมาไว้ใกล้ผู้ป่วยและกดออดทุกครั้งเมื่อต้องการลุกจากเตียง เมื่อทำภารกิจในห้องน้ำเสร็จ ให้กดออดในห้องน้ำ รอเจ้าหน้าที่พาไปที่เตียง หากพบเห็นพื้นในห้องเปียก กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาทำความสะอาด เพื่อป้องกันการลื่นล้ม ควรมีแสงสว่างเพียงพอภายในห้อง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ด้วยความปรารถนาดีจากหอผู้ป่วยพิเศษยูงทองสี่